นะฟังฟังไว้นะ จีนจีนเนี่ยตอนที่เขาพีคที่สุดเนี่ย ร้อยละเท่าไหร่
เต็มที่ สองจุดแปด ครับ
ฟังฟังฟังไว้นะ จีนนี่เต็มที่นอนเอาหูทวนลมได้เรื่อง วันอินโดจีนนะ เอ็น เอ นะ N ผมมาอยู่
ยังไม่มีครับ
แต่แต่เราเนี่ยนะมันติดตามสถานการณ์ดู ไอ้ส่วนที่เขาควบคุมได้เขาลดลงได้เขาทำยังไง ไอ้คนที่เขาควบคุมไม่ได้แล้วมันเพิ่ม แล้วปัญหาแล้วประเทศเราเนี่ยคล้ายคลึงไหม พฤติกรรมของประเทศเราเนี่ยขออนุญาตเราเรียกว่าคล้ายคลึงกับประเทศที่ระบาดหนักไหมโควิดแห่งชาติ ที่กระชับนะครับก็ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานทุกคน มาในวันนี้ ต้องเป็นอยู่ใน กลุ่มศูนย์สั่งการใช่ไหมข้อสั่งการอ่ะ ซึ่งเมื่อวานหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ก็ได้แชร์ไปแล้วเมื่อคืนอ่านกันหมดหรือยัง จะได้พูดสั้นๆนะไม่ไม่ต้องคือคือผมผมว่าในการประชุมเนี่ย คือทุกวันเนี้ย ไม่ต้องมานั่งฟังหรอกไอ้ที่พูดไปเนี่ย
เจ้าที่ระดับสูงของบราซิลเพิ่งทานข้าวกับท่านเสร็จแล้วก็บินกลับไปที่บราซิลแล้วก็ตรวจเจอว่าป่วยด้วยโควิด สิบเก้า ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ระดับโลก กระทบไปถึงรายล่าสุดเนี่ยที่อังกฤษครับเป็นนักฟุตบอลของอังกฤษสามรายครับรวมถึงผู้ผู้จัดการทีมของทีมอาร์เซนอลนะครับติดเชื้อโควิดอาจจะเป็นเหตุ
อยากจะเป็นดารากันไหม แต่แต่พวกเราเป็นนะไม่ดังหรอกนะมันดังสู้ดาราเป็นไม่ได้ ก็เพราะฉะนั้นผมบอกไงว่า ไว้ท่านฝากท่านรองบุญช่วยนั้นตรงนี้ก็ฝากพวกเราทุกคน อาเชิญเชิญต่อสถานการณ์ในภูมิภาคและประเทศเรา
สถานการณ์ในเอเชียนะครับเมื่อวานเนี่ยมีที่สำคัญที่ประเทศกาตาร์ครับพบผู้ป่วยวันเดียวเพิ่มขึ้นสองร้อยหกสิบสองรายครับ
ผมเรียนว่าตอนนี้เราเข้มงวดเพียงพอหรือยัง สิ่งที่ ประเทศที่เข้มงวดดีที่สุดคือจีนอย่างที่น้องวุฒิพูดจีนนี่เข้มงวดไหม เกาหลีที่เขาเริ่มลดเข้มงวดไหม ปรากฏว่าไม่ฉับไว อย่างอย่างเนี้ยไอ้ครั้งที่แล้วที่ฮ่องกงมาเนี่ยนี่ก็ยังก็นับว่าฉับไวแต่ก็ยังฉับไวช้าไปนิดนึง เนี่ยคือเมื่อเรารู้ว่า เหตุการณ์เนี้ยควรจะดำเนินการโดยด่วนโดยพลัน ต้องดำเนินการทันทีเพราะว่าในกรณีอย่างเห็นได้ชัดว่า ไอ้อย่างของอิตาลีใช่ไหม เขาบอกว่าให้ดำเนินมาตรการนู้นนี่นั่น ทางการแพทย์ใช่ไหมเรื่องอะไรไม่รู้ผมฟังดูเขาวิเคราะห์หลายเรื่องว่าเหตุใด อิตาลีเนี่ยถึงแพร่ระบาดมากก็คือเฉยชา คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกผัดวันประกันพรุ่งคือว่าเสียสละ งานเนี่ยนะจริงๆเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดว่าเสียสละหรอก คือถ้าไม่เสียสละนะ มันทำงานกันไม่มันต้องทำงานด้วยจิตวิญญาณแล้วนะฮะต้องเสียสละ ตอนนี้นะครับอย่างช่วงน้ำท่วมเนี่ย ผมอยู่ปภเนี่ยความปลอดภัยส่วนรวมผมไม่ได้ใช้คำว่าผมเล่าให้ฟังว่าบางทีเนี่ยอย่างกรณีของ ไอ้ไอ้ฮ่องกงที่มันมา
ก็ซื้อไม่ได้
จริงบ้างปลอมบ้างนะแต่สิ่งที่วันนี้เราพูดไปเนี่ยมันจะมีของจริงเรากลั่นกลั่นเฉพาะเรื่องสำคัญจะควบคุมได้ไหมฮะสหรัฐอเมริกาอาเชิญเชิญเลขาต่อ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ในระดับแอฟริกาเนี่ยอย่างที่ท่านประธานแจ้งว่ามีการปิดประเทศจากฝั่งยุโรปยกเว้นอังกฤษครับ
หมื่นห้าเหลือสองหมื่นสี่ ก็ได้เราก็ท่านคุมตัวเลขไว้ ไม่อย่างนั้นผมก็จะแตกเลยคราวนี้ เออกลุ่มคราวนี้จะคนคุมทั้งหมด คุมคนเดียวผมจะไม่งั้นมันกระจายกระจายกัน
ผมจะคุมบัญชีไว้ว่าอยู่ที่ว่าสาธารณสุขสองหมื่นสี่
อ่าอะไรเงี้ย ทำบัญชี
การจ่ายมาที่ทำงานผมไม่ทำคิดตัวเลข
เป็นลูกลูกลูกเดียว การพิจารณาว่า